ครับธุรกิจที่มีความน่าสนใจมากที่สุดในเวลานี้นะครับคงไม่หนีไม่พ้นธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเครือข่ายนะครับธุรกิจขายสินค้าออนไลน์และธุรกิจกับเรื่องของการแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับตอนนี้เนี่ยนะครับผมเองกำลังศึกษาธุรกิจแลกเปลี่ยนเงินตราอยู่เครือข่ายอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วแต่ธุรกิจแลกเปลี่ยนเงินตราถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับผมแต่แน่นอนครับสำหรับความใหม่สำหรับผมนั้นผมมีทีมงานที่ดีมีเพื่อนที่ดีมีเครื่องมือนะครับมี Navigator ที่ดีช่วยในการตัดสินใจในการวางแผนการลงทุนสามารถทำกำไรได้ง่ายมากเชื่อไหมครับเงินเพียงแค่หลักร้อยเหรียญ สามพัน บาทสามารถทำให้เป็นเงินหลักหมื่นบาทในเวลาเพียงแค่อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับบางคนเนี่ยนะครับเงินหลัก เขาเรียกว่า สามหมื่น บาทหรือว่าประมาณพันเหรียญนะพันเหรียญ สามหมื่น บาทสามารถทำเงินขึ้นได้เป็นหลักเงินเกือบเกือบ หนึ่งแสน บาทภายใน สองสาม อาทิตย์ทำได้ยังไงเพราะเรามีเครื่องมีมีผู้ช่วยมีบริษัทที่ดีในการนำเสนอนะครับแล้วมีเพื่อนๆที่ดีมีโค้ชที่ดีในการให้คำแนะนำสนใจติดต่อเข้ามาพูดคุยกันนะครับสำหรับท่านที่มีเงินแล้วก็อยากจะวางแผนการลงทุนคำว่ามีเงินไม่จำเป็นต้องเยอะแค่หลักพัน สองสามพันบาท สี่ห้าพันบาทก็สามารถเริ่มต้นธุรกิจกับผมได้ติดต่อมาพูดคุยกันนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ